ในชีวิตประจำวันของคนเราล้วนมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัตรประชาชน เลขบ้านที่อยู่อาศัย เลขวันเดือนปีเกิด รวมทั้งตัวเลขที่เกี่ยวข้องในด้านอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตัวเลขแต่ละตัวก็ล้วนมีความหมายบ่งบอกทำนายลักษณะประจำตัวผู้เป็นเจ้าของตัวเลขได้ มาฟังกันเลยค่ะ เลขศูนย์ สิ่งที่ดีก็คือเป็นผู้ที่มีสติปัญญาแหลมคม คิดอ่านไม่เหมือนชาวบ้าน เป็นคนคิดนอกกรอบ ชอบการค้นคว้าแล้วก็คิดประดิษฐ์ สิ่งที่แปลกใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มีจิตสัมผัสสิ่งเร้นลับได้ แต่ข้อควรพึงระวังก็คือว่ามักจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิดง่าย ชอบทำอะไรง่ายๆ ไม่มีแบบแผน ไม่รัดกุม ชีวิตก็จะผันผวนง่าย ชอบนอกลู่นอกทาง มีความดันทุรัง แล้วก็ชอบดื้อรั้น เลขหนึ่ง สิ่งที่ดีก็คือจะมีวาสนาเกียรติยศ ชื่อเสียงและบารมีมาก มีจิตใจดีที่สูงส่ง เป็นคนมีเมตตา ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู เป็นคนพูดเจรจาเก่ง แต่ทำคุณคนไม่ขึ้น ร่ำรวยมีฐานะด้วยความสามารถของตนเอง จะทุกข์ใจเพราะชอบอาสาช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนเปิดเผย รักอิสระ มีความรับผิดชอบสูง รักความก้าวหน้าทะเยอทะยาน และเป็นผู้นำที่ดี แต่สิ่งที่พึงระวัง คือเป็นคนเจ้าชู้ ใจร้อนไม่ฟังใคร มีความถือตัวรักสบายจนเกินไป หลงตัวเอง เอาแต่ใจตัว ไม่ชอบทำงาน มักใหญ่ใฝ่สูง เลขสอง สิ่งที่ดีคือมีความอ่อนโยน นุ่มนวลและบริสุทธิ์ ดูดีมีเสน่ห์ มีความอ่อนไหว มีความคิดฝันที่สวยงาม มองโลกในแง่ดี มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตากรุณาต่อผู้คนรอบข้าง และใส่ใจเอื้ออาทรกับความรู้สึกของผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง แต่สิ่งที่พึงระวังคือความหวั่นไหวอ่อนแอ หูเบาเชื่อคนง่าย ขี้ใจน้อย อารมณ์แปรปรวนบ่อย ชอบเพ้อฝันแต่ไม่ลงมือทำ ชอบสร้างวิมานในอากาศ จิตใจไม่มั่นคง โลเลง่าย เลขสาม สิ่งดีคือมีความเข้มแข็งอดทน เป็นนักต่อสู้ที่กล้าหาญ เด็ดเดี่ยวในทุกเรื่อง มีความเชื่อมั่นกล้าแสดงออก ชอบทำมากกว่าพูด ขยัน เข้มแข็ง ทำอะไรก็จริงจัง ไม่ย่อท้อ แต่พึงระวังในความใจร้อน ใจเร็วด่วนได้ ค่อนข้างมุทะลุฉุนเฉียว ใครจะห้ามอย่างไรก็ไม่ค่อยฟัง เป็นคนเจ้าโทสะ ใจนักเลง ชอบหาเรื่องวิวาท และชอบลองของท้าทาย เลขสี่ สิ่งที่ดีคือปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี มีความเป็นธรรม รักสงบ เฉลียวฉลาดและมีเหตุผล ทำสิ่งใดก็แคล่วคล่องไม่ติดขัด มีมนุษยสัมพันธ์ มีสติปัญญาไหวพริบดี ความคิดดี พูดจาดี มีความหลักแหลมในทุกเรื่อง และมีความจำดีเยี่ยม สิ่งที่พึงระวังก็คือการพูดจาเหลวไหล ฉลาดแกมโกง ไม่รักษาคำพูด ปากไว พูดอะไรไม่ยั้งคิด พูดไม่เป็นมงคล อาจก่อศัตรูได้ เพราะปากและคำพูดของตนเอง เลขห้า สิ่งดีก็คือรักความยุติธรรม มีจิตใจเมตตาเอื้ออารี ใจอ่อน ขี้สงสารคนอื่น ชอบใฝ่รู้ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตนเอง ความคิดความอ่านสุขุมรอบคอบ มีเหตุมีผล อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ มีวินัย มีศีลธรรม และเป็นที่น่าเชื่อถือกับคนทั่วไป สิ่งที่พึงระวังก็คือในความฉลาด หากเมื่อนำมาใช้ในทางที่ไม่ดี ก็อาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ชอบพิธีกรรมและสนใจในศาสตร์ลึกลับมนต์ดำ เลขหก สิ่งดีคือมีความสุภาพอ่อนโยน บุคลิกดูดี มีสง่าราศี มีจินตนาการกว้างไกล และมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวเอง รักเสียงเพลง มองโลกในแง่ดี ร่าเริงแจ่มใส เป็นคนมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น โดยเฉพาะเพศตรงข้าม มีทักษะฝีมือดีในการทำงาน สิ่งที่พึงระวังก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินและความรัก ชอบฟุ้งเฟ้ออวดตน ชอบความสำราญและวนเวียนหลงอยู่ในวังวนของความรักความใคร่ มองโลกในมุมแคบ เลขเจ็ด สิ่งดีคือมีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ มีความเพียรพยายามและมีประสบการณ์มาก มีความหนักแน่น เข้มแข็ง รักอิสระ มีความรับผิดชอบ และมีความมั่นคง สิ่งที่พึงระวังคือมีความทุกข์จากการเก็บกดและวิตกกังวล มีความหวาดระแวงในใจ เลขแปด สิ่งดีคือมีความเก่งกล้าไม่เกรงกลัว ทำอะไรด้วยความรวดเร็ว เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความหนักแน่นเข้มแข็ง มีจุดเด่นในความรู้ความสามารถเฉพาะทางมากกว่าคนอื่นๆ เป็นคนมีชั้นเชิงและรักอิสระ สิ่งที่พึงระวังก็คือมีความเป็นนักเลง โมโหร้าย ระวังการขาดสติ มีความบ้าบิ่นและมุทะลุดื้อดึง เลขเก้า สิ่งดีคือมีเซนส์ในการรับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทำอะไรจริงจัง เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่พึงระวังก็คือมีความคิดฟุ้งซ่าน ทำตัวแปลกๆแบบที่คนทั่วไปไม่ค่อยยอมรับ และมีความหุนหันพลันแล่น คุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเลขต่างๆที่มีความหมายเหล่านี้เกี่ยวข้องหรือมีลักษณะคล้ายคลึงกับผู้ที่ใช้ตัวเลขต่างๆเหล่านี้หรือไม่ ลองทดลองและลองอ่านใจหรือทายนิสัยเขาดูจากตัวเลขต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะทำให้เรารู้จักเขารู้จักตัวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และสามารถร่วมแบ่งปันความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยกันได้ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมค่ะ